ครับคลิปนี้ที่มาเว้าเรื่อง หางแย้ดอกทุเรียนโลนครับ กับดอกครับ บ่แม่นว่าสิบ่โลนครับก็โลนคือกันครับ ก็มีหลายสาเหตุครับ บ่แม่นว่าสิได้เบิดคู่ดอก ก็บ่แม่นครับ มันต้องมีการสลัดการโลนร่วงแหน่ครับ ตัวนี้ก็โลนคือกันครับนี่ หางแย้ก็ออกมาแล้วครับแต่ว่าก็โลนอยู่ครับ นี่ครับ ดอกก็โลนครับหางแย้ก็โลน ก็มีหลายสาเหตุครับ เพิ่นว่าสิได้เบิดคู่ดอกเนาะครับ ก็มีการร่วงโลนกันแน่ครับ ตัวนี้ก็โลนด้วยกันครับ หนึ่งก็คือ น้ำเกินครับ น้ำเกินก็เฮ็ดให้ ดินชื้นเงาชื้นจนเกินไปก็โลนได้คือกันครับ เพราะว่า น้ำมันหลายโพดครับ เฮ็ดให้เงามันแฉะครับ นี่ก็โลนได้คือกันครับ สองก็ มันดกโพด สารอาหารบ่เพียงพอก็เฮ็ดให้ โลนได้คือกันครับ ครับ บ่แม่นว่าสิได้เบิดคู่ดอกครับ ก็มีการโลนเนาะครับ ต่อไปก็คือ เพลี้ยไฟเข้าครับ เพลี้ยไฟเข้าใบ นี่ก็ ไปแย่งอาหารของ ต้นทุเรียนเฮ็ดให้ น้ำเลี้ยงบ่เพียงพอครับเฮ็ดให้ดอกร่วงโลนได้คือกันครับ เฮ็ดให้ขาดสารอาหารครับคันมีเพลี้ยไฟเข้าใบครับ นี่คือ เพลี้ยไฟเข้าก็ได้ไปดูดน้ำเลี้ยงในต้นครับ ก็เฮ็ดให้โลนได้ครับ นี่ก็สารอาหารบ่เพียงพอแน่ครับก็เลยเฮ็ดให้ดอกบ่สมบูรณ์ ก็เฮ็ดให้มันร่วงโลนได้คือกันครับ เพราะว่า คันมีเพลี้ยไฟเข้าใบไปดูดน้ำเลี้ยง ก็คือแย่งอาหารจากต้นทุเรียนครับ เฮ็ดให้ต้นทุเรียน บ่เลี้ยงลูกบ่ได้ครับเลี้ยงดอกบ่ได้ครับ เฮ็ดให้ร่วงโลนได้คือกันครับ น้ำเกินก็บ่ดีครับ เฮ็ดให้เงาแซะก็บ่ดีครับ ขาดน้ำก็บ่ดีครับ เอาแห้งโพดก็บ่ดีครับ เพราะว่า มันสิบ่มีน้ำไปเลี้ยงดอกเลี้ยงต้นครับ กรณีมีหลายอย่างครับทุเรียน สำหรับ ทุเรียนมันยากครับ บ่ว่าสิบ่โลนครับโลนคือกันครับ เพลี้ยไฟก็ อันตรายอยู่ครับ คันเห็น ใบบ่งามหยังก็ฉีดยาป้องกันไว้เลยครับ อันนี้ก็ฉีดป้องกันไว้แล้วครับ ฉีดป้องกันไว้แล้วก็มาตรวจน้ำครับตรวจดิน ก็ ชื้นแห้งบ่แห้งแห้งก็พอดีอยู่ครับ เบิ่งดินก็ทรงบ่แห้ง แห้งแล้วก็บ่จืดแห้งครับก็พอดีอยู่ครับ กรณี ดอกทุเรียนกับ หางแย้ทุเรียนโลนครับ หาสาเหตุบ่ทันพ้ออยู่ครับ คาดว่าเพลี้ยไฟเข้าใบกะ บ่มีเพลี้ยไฟครับใบก็ทรงงามๆอยู่ครับ ทรงงามทรงชื่นดีอยู่ครับใบก็ได้ ก็เบิ่งทุกอย่างครับ เบิ่งเหง้าเบิ่งความชื้นก็คือจั่งพอดีอยู่ครับ คิดว่า บ่ทันรู้สาเหตุอยู่ครับ เดี๋ยว คาดว่า อาจจะเป็นน้ำเกินเนี่ยครับ สงสัย คิดว่าน้ำเกินครับ เพราะว่าทรงสิ เป็นแตกยอดออกจักหน่อยครับ เป็นแตกยอดออกครับ ครับทรงเห็นแตกใบอ่อนขึ้นมาครับ เป็นแหนงขึ้นมาครับ คาดว่าน้ำเกินบ่จักครับ ก็เลยเฮ็ดให้ ดอกกับใบร่วงโลนครับ ดอกกับหางแย้ร่วงโลนครับ สงสัยว่าน้ำเกินครับ จะว่าหา อยู่ครับหวานเป็นอีหยังครับจังว่ามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ หาสาเหตุอยู่ครับ คิดว่าสิเป็นน้ำเกินครับเพราะว่ามียอดแตกขึ้น